แม่คะหนูเรียนจบแล้วต่อไปหนูจะได้มาช่วยแม่ทำงานแล้วนะคะ
จ้าลูกสาวคนเก่งของแม่ยินดีต้อนรับเลยแล้วจะรับปริญญาวันไหนล่ะ
อีก2 อาทิตย์ค่ะ แม่จะมีเวลาไปงานรับปริญญาหนูไหมนะ
เอ้าทำไมถามแบบนั้นล่ะ
ก็แม่งานเยอะนี่คะกลัวว่าแม่จะไม่มีเวลาว่าง
ที่แม่ทำทุกวันเนี้ยก็เพื่อลูกนะต่อไปทรัพย์สินทั้งหมดก็ต้องเป็นของลูกนั่นแหละ
หนูรู้ค่ะหนูถึงตั้งใจเรียนมาช่วยแม่ทำงานนี่ไงว่าแต่แม่จะไปหรือเปล่าคะ
ไปสิลูกลูกสาวคนเดียวของแม่เรียนจบทั้งทีแม่ต้องไปอยู่แล้ว
จริงเหรอคะแม่หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยอ่ะ แม่คะถึงไหนแล้ว
เพิ่งถึงอะลูกลูกอยู่ไหนล่ะ
แม่รอหนูอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวหนูไปรับ
จ้า
แม่คะทางนี้ ทางนี้ค่ะ
ไม่นะ ใช่ ใช่ ไม่นะลูก ใช่ ไม่นะ
นี่บางนา แกเห็นข่าวคุณพาไหม น่าสงสารเขาเนาะ
ใช่ ตั้งแต่คุณทรายเสียไปนะ ฉันก็เห็นคุณพานั่งเหม่อลอยที่นี่บ่อย
ก็คุณทรายอ่ะเขาชอบอาหารร้านนี้มาก แล้วก็ชอบมาคุยเล่นกับพนักงานด้วย คุณพาก็คงจะคิดถึงลูกแกแหละ
ๆ อีกอย่างคุณพาก็มีคุณทรายเป็นลูกคนเดียวด้วย พอคุณทรายเสียไปก็คงหมดความหวังอะ
น่าเห็นใจกันเนาะ ถ้าเรามีลูกอ่ะคงไม่เข้มแข็งเหมือนคุณพาหรอก
รับอะไรดีคะ
ขอเส้นหมี่น้ำใสจ้ะ
ค่ะค่ะเราสักครู่นะคะ
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้จ้ะ ดูสินะ่ะ หัวก็เซิงหมดละ
ขอโทษค่ะ
เด็กคนนี้คงเด็กกว่าลูกเราไม่กี่ปีสินะ ไม่ได้เรียนเหรอ รุ่นหนูน่าจะยังเรียนไม่จบนะ
คือหนู drop เรียนไว้ค่ะ ที่บ้านไม่มีเงินส่ง
เหรอจ๊ะ แล้วนี่คิดว่าจะได้เรียนต่อไหม
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้หนูกำลังทำงานเก็บเงินอยู่
งั้นสนใจมาทำงานกับฉันไหม ต่อไปนุ่นก็มาช่วยงานฉันที่นี่นะ
แต่ว่านุ่นเรียนไม่เก่ง จะช่วยงานคุณพาได้เหรอคะ
เดี๋ยวฉันหางานง่ายๆให้ทำ ถือว่าได้ฝึกงานแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ฉันมีชุดของลูกสาวฉันอยู่นะ ถ้าเธอไม่รังเกียจ เดี๋ยวฉันเอามาให้ไหม
ไม่รังเกียจเลยค่ะ นุ่นใส่ได้หมดเลย
งั้นต่อไปฉันจะส่งเธอเรียนนะ
แต่
ฉันอยากช่วยนะ วันที่มีเรียนเธอก็ไปเรียน เวลาว่างก็มาช่วยงานฉันที่บริษัท ทำได้ไหม
ได้ค่ะ นุ่นจะพยายามทำให้เต็มที่เลย ขอบคุณมากๆนะคะ
หนูมานั่งทำอะไรตรงนี้ไม่เรียนเหรอ หนีเรียนใช่ไหม ฉันจะโทรไปแจ้งมหาลัยเดี๋ยวนี้แหละ
แจ้งไปก็ไม่มีใครสนใจหรอกค่ะ จะเรียนหรือไม่เรียนก็ไม่มีใครสนอยู่แล้ว
ทำไมล่ะ ทะเลาะกับทางบ้านเหรอ
แม่ ดูนี่สิ
อะไร อย่าทำแม่เสียสมาธิ
เนี่ยเทอมนี้หนูสอบได้เกรดดีมากเลยนะแม่
เออเออรู้แล้วไปไหนก็ไปเกะกะแม่จะรีบทำงาน
แม้ว่าฉันจะทำดีแค่ไหน แม่ก็ไม่สนใจเหมือนเดิม
เอ้าทำไมยังไม่ไปอีก
แม่เราอ่ะเขาอาจจะเหนื่อยก็ทำงานหนักก็ได้นะก็เลยหงุดหงิดไปบ้าง เอางี้ไหมป้ามีลูกสาวรุ่นราวคราวเดียวกับหนูนี่แหละแต่ว่าเขาเรียนไม่ค่อยเก่งลองไปสอนพิเศษดูไหม
นี่ป้าจะหลอกหนูหรือเปล่าเนี่ยหนูไม่เอาด้วยหรอกนะ
นี่นามบัตรของป้าเองลองไปถามที่นั่นดูก็ได้ บางทีถ้าหนูได้ลองทำงานเองบ้างอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขึ้นแต่อย่าลืมบอกที่บ้านก่อนล่ะ
พี่คะ
ค่ะน้อง
พอจะรู้จักคนในนามบัตรนี้ไหมคะ
อ๋อนามบัตรของคุณพาเจ้าของบริษัทเองแหละ น้องมีธุระอะไรกับคุณพาเหรอคะ
พอดีหนูมีสอนพิเศษให้ลูกเขาอะค่ะ
แต่ว่าลูกคุณพาเขาเสียไปแล้วนะคะ
นั่นสิ งั้นเอางี้แล้วกันน้องเดี๋ยวเข้าไปหาคุณพาก่อนพวกพี่สองคนพาเข้าไปเอง
ค่ะ
คุณพาคะมีแขกมาขอเข้าพบค่ะ
เข้ามาได้จ้ะ เอาหนูเข้ามาก่อนสิจ๊ะ นั่งก่อนสิ ตัดสินใจได้แล้วสินะที่จะมาสอนพิเศษ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูบอกที่บ้านหรือยัง
หนูบอกแม่ไว้แล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่จะจำได้หรือเปล่า
อย่าเพิ่งคิดมากหนูลองหางานทำให้ดูยุ่งๆเหมือนแม่เขาดูนะ หนูชื่ออะไรล่ะอยู่ปีไหนแล้วเนี่ย
หนูชื่อหมวยค่ะ อยู่ปี2
คุณพาคะ นุ่นเอาเอกสารจากคุณกันมาให้ค่ะ
เข้ามาสินุ่น ขอบใจจ้ะนุ่น เดี๋ยวหมวยก็จะมาสอนพิเศษให้หนูนะเห็นว่าสอบได้คะแนนดีเชียว
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณพา
นุ่นไปเตรียมชีทเรียนมานะ แล้วก็ไปติวกันที่ห้องพัก ตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามหมวยเขา
แต่ว่างาน
ไม่ต้องแล้ว ไปเรียนก่อน เรียนจบขึ้นมาช่วยฉันทีเดียวก็ได้
งั้น นุ่นขอตัวไปเอาชีทเรียนก่อนนะคะ
ตอนแรกที่คุณป้าบอกว่าจะให้หนูมาสอนลูก แต่หนูได้ยินพี่พนักงานเขาพูดกันว่า
ลูกสาวฉันเพิ่งเสียไปไม่นานนี้เอง แต่ฉันก็เห็นนุ่นเป็นเหมือนลูกอีกคนหนึ่งนะ ก็เลยพูดไปแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ หนูเข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปรอนุ่นข้างนอกก่อนนะคะ
จ้ะ
ข้อนี้นะ เขาให้เอาคำตรงเนี้ยมาเติมในช่องว่าง นี่แล้วก็เอาตรงนี้มาใส่ข้อแรก ข้อแรกจะเป็น are you from แล้วก็ where you in คำต่อท้ายเป็น yes
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมวยนุ่นจะเรียนจบกันแล้วนะลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ส่งหนูเรียนจนจบ
หนูก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะ ที่ให้ความรักกับพวกเรามาตลอด
นุ่นเป็นเด็กขยัน ความขยันหมั่นเพียรนี่แหละ จะส่งให้นุ่นประสบความสำเร็จ ฉันไม่เคยเสียใจเลยนะ ที่ส่งให้นุ่นเรียนจนจบ ส่วนหมวย ก็ชอบคิดว่าแม่ตัวเองไม่รัก ที่จริงเขาคงจะทำงานจนเหนื่อยเกินไป จะลืมใส่ใจหมวยไปบ้าง ตอนเนี้ยเข้าใจแล้วใช่ไหมลูก
ตั้งแต่หมวยได้มาติวให้นุ่น หมวยก็ยุ่งจนไม่มีเวลาน้อยใจแม่เลยค่ะ แล้วพอคุณพาส่งเสียค่าเรียนให้หมวย แม่หมวยก็ไม่เครียดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แถมตอนนี้ยังเอาใจใส่หมวยมากขึ้นด้วย
นุ่นสัญญานะคะ พอนุ่นเรียนจบ นุ่นจะมาช่วยงานคุณพาอย่างสุดความสามารถเลยค่ะ
แม่คะหนูเรียนจบแล้ว ต่อไปหนูจะได้มาช่วยแม่ทำงานแล้วนะคะ
จ้า ลูกสาวคนเก่งของแม่
แม่จะมีเวลาไปงานรับปริญญาหนูไหมนะ
ไปสิลูก ลูกสาวคนเดียวของแม่เรียนจบทั้งที แม่ต้องไปอยู่แล้ว
จริงเหรอคะแม่ หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยอ่ะ
คุณพาคะ
คือ ฉันเห็นพวกเธอแล้ว ฉันคิดถึงลูกสาวนะ
ถ้าคุณพาไม่ว่าอะไร คุณพาเรียกพวกเราว่าลูกก็ได้นะคะ
ได้จริงๆเหรอ ฉันเรียกพวกเธอว่าลูกได้จริงๆใช่ไหม
ได้สิคะ ที่คุณพาดูแลพวกเรามาตลอดก็ไม่ได้ต่างจากแม่แท้ๆของเราเลย
แล้วที่คุณพาเติมเต็มให้พวกเรา หนูว่ามันมากกว่าความรักแล้วนะคะ
ที่ฉันดูแล เพราะฉันก็เห็นว่าพวกเธอเป็นเหมือนลูกฉันเหมือนกัน ฉันขอเรียกพวกเธอว่าลูกนะ ลูกนุ่น ลูกหมวย ลูกหมวย ลูกนุ่น นี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ยินดีด้วยนะ สำเร็จแล้วนะลูก
สวัสดีค่ะคุณพา
สวัสดีค่ะคุณน้อง นุ่น พ่อกับแม่อยู่ไหนล่ะ ไม่มาเหรอ
คนเยอะๆแบบนี้พ่อแม่หนูเขินนะคะ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับไปทำงานกันต่อเลย
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าไม่ได้คุณพาตักเตือนไว้ ป่านนี้ยายหมวยเตลิดไปไหนเราก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ่ายแล้วนะครับหนึ่งสองสามยิ้มครับ
ตอนนี้แม่ได้น้องเพิ่มมา2 คนแล้วนะ หวังว่าสักวันเราคงได้กลับมาเจอกันอีกนะ